สวัสดีค่ะก็มาเจอกับกี้ที่ช่อง XS Channel อีกแล้วนะคะ เพื่อนๆคะตอนนี้นะคะกี้กำลังจะเดินทางไปชลบุรีค่ะ กี้มีนัดกับพี่อ้วนดูตอนไทยแลนด์ค่ะเพื่อนๆเห็นว่ามีอะไรใหม่ๆนะคะ จะมาอัปเดตกับกี้ค่ะเพื่อนๆแต่กี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าจะเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าของอัปเดตใหม่ๆนะคะ จากพี่อ้วนดูตอนไทยแลนด์จะเป็นอะไร ไปเจอกันที่ร้านดูตอนไทยแลนด์เลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเพื่อนๆกี้ก็อยู่ที่ดูตอนไทยแลนด์ค่ะ ข้างๆกี้นี้นะคะพี่อ้วนดูตอนไทยแลนด์ค่ะเพื่อนๆกี้มาถึงนะคะพี่อ้วนกำลังประกอบค่ะ เจ้าคันนี้อยู่เลยค่ะเพื่อนๆนี่เลยนะคะ Surron Ultra BEE ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะกำลังเป็นที่นิยมของคนทั่วโลกเลยค่ะ ซึ่งดีเลยนะคะเพื่อนๆวันนี้กี้จะให้พี่อ้วนค่ะ ช่วยแนะนำหน่อยค่ะว่าเจ้า Surron Ultra BEE นี้นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ พี่อ้วนคะช่วยแนะนำสเปคของเจ้า Surron Ultra BEE หน่อยค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างคะ
สวัสดีครับ ก็ตัวนี้ Ultra B
ค่ะ
2023 ซึ่งตัวเนี้ย
เป็นรุ่นล่าสุดเลยนะคะ
ใช่ล่าสุดเลยซึ่งตอนเนี้ย เป็นที่ต้องการกันมากทั่วโลกเลย
ค่ะพี่อ้วน
แล้วก็ ตัวเนี้ยจะมีกำลัง 55 แอมป์ของแบตเตอรี่เนี่ยค่อนข้างไกล เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าวิ่งได้ 140 โล
140 โล
140 โล วิ่งความเร็ว 40 ตัวนี้จะมีความจุแบตเตอรี่เท่ากับ
โอ้พี่อ้วน
55 แอมป์
55 แอมป์ค่ะ
74 โวลต์ 55 แอมป์ แล้วระบบขับมอเตอร์เนี่ย ระบบมอเตอร์เนี่ย
ค่ะ
8,000 วัตต์
8,000 วัตต์ ความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่คะพี่อ้วน
ความเร็วตัวนี้ตอนนี้ถ้ายังไม่ได้ อัพเพิ่มหรืออะไรเงี้ยจะอยู่ที่ประมาณ 90 กว่า
ประมาณ 90 บวกกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ใช่อยู่ได้ประมาณ 90 บวก
ค่ะพี่อ้วน
แล้วก็ สเปคของตัวนี้ก็จะเป็นแบบเรื่องกันน้ำเรื่องกันน้ำเรื่องการกันน้ำเนี่ยมัน เห็นเขาเคลมว่า IP65
ค่ะพี่อ้วน
แต่ว่ามีคนทดสอบ เอาไปจมน้ำมา แล้วมันจมในน้ำนะ
จมน้ำ
แล้วก็ลากรถขึ้นมาก็สามารถบิดต่อได้เลย
คือลงจมน้ำไปเลยเนี่ยนะคะพี่อ้วน
ใช่จมน้ำเลย แล้วก็ลากขึ้นมาสามารถไปต่อได้เลย
แล้วก็ขี่ต่อได้เลย
ซึ่งตรงนี้ มอเตอร์ไซค์มีเครื่องอ่ะ เป็นไปได้ยาก น้ำอาจจะเข้าท่อไอเสียใช่ไหมแต่ตัวนี้ไม่มีท่อไอเสีย
ค่ะ ใช่ อ๋อค่ะพี่อ้วน พี่อ้วนคะ นอกจากสเปคแล้วนะคะ เจ้า Ultra Bee เนี่ยค่ะ มีข้อแตกต่างนะคะ จากรุ่น Surron Light B ยังไงบ้างคะ
เดี๋ยวเรามาดูกัน
ค่ะ
ตั้งแต่ เราเสียบกุญแจนะตัวนี้ก็จะมีหน้าจอ LCD ที่ค่อนข้าง ใหญ่
ค่ะ
เราให้เราเห็นได้ชัดเราก็จะมีเราเริ่มมาดูข้างซ้ายตำแหน่งข้างซ้ายนี้เลย
ค่ะพี่อ้วน
ตำแหน่งข้างซ้ายเลยเนี่ยมันก็จะมีระบบเบรกซึ่งระบบเบรกตรงเนี้ย มันสามารถล็อกเบรกได้
ค่ะพี่อ้วน
เหมือนกับน่าจะเหมือนมอไซค์ enduro พวก KTM อย่างเงี้ยมันก็จะล็อกเบรกได้เวลาที่เรามาจอดกลางเนินแล้วเราจะล็อกเบรกเพื่อไม่ให้ล้อหลังมันถอยหลังแล้วเราก็สามารถยกหน้า
อ๋อ ค่ะ โอ้ก็ดีดีค่ะพี่อ้วน
มันก็จะช่วยได้ดี
เวลาที่เราค้างบนเนินนี้ก็ช่วยเราได้ดีเลยนะ
ใช่ใช่ช่วยได้ดีแล้วเราก็มาดูปุ่มต่อไปก็คือ รุ่นนี้ มันจะมีระบบ ASR ซึ่งระบบ ASR เนี่ย มันก็คือระบบ traction control อะ traction control ที่อยู่ในรถยนต์
Traction control อ๋อค่ะพี่อ้วน
กันเวลากันล้อสลิปอะ กันเวลาล้อฟรี
อืม ค่ะ เวลาออกตัวอย่างเงี้ยเหรอคะพี่อ้วน
ใช่ถ้าเกิดว่าเราสมมติว่าเราไม่เคยขี่แล้วถ้าเกิดเราเปิด
อืม
traction อยู่เนี่ยเราปรับสปอร์ตเราเร่งปื๊ดเลย
ไม่ได้
ไม่ทำให้ล้อฟรี
อ๋อ โอเค
มันก็จะ control รถได้ง่ายขึ้นเพราะว่ารถรุ่นนี้มันสามารถปรับ
ค่ะ อันนี้ก็ช่วย
ใช่
save สำหรับมือใหม่
ช่วยในการขับขี่ให้สบายมากขึ้น
ค่ะพี่อ้วน
แล้วก็อย่างไม่มีรุ่นนี้ก็จะมีครบเลยมีไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวพูดง่ายๆว่ามอเตอร์ไซค์ทั่วไปได้เลยแล้วเนี่ยมีปุ่มกระพริบไฟสูง
อืม อืม ค่ะ
ปุ่มกระพริบมีเหมือนกันแล้วก็มีไฟผ่าหมาก
ไฟผ่าหมาก
ไฟผ่าหมากไฟขอทางก็จะมีให้
ไฟเลี้ยวมีมาให้พร้อมเลยใช่ไหมพี่อ้วน
ใช่ไฟเลี้ยวแต่มีให้พร้อมเลยนี่
อ๋อ
ไฟเลี้ยวแต่มีให้พร้อมเลย
ดังดีจริง
เดี๋ยวในตรงเนี้ยเราไม่มีอะไรแล้วเรามาดูด้านนี้บ้าง
ค่ะพี่อ้วน
ส่วนด้านนี้มันก็จะ มีในเรื่องของ safety
อืม
ซึ่ง Surron Light B เนี่ย
ค่ะ
เมื่อก่อนเราบิดกุญแจ
ค่ะพี่อ้วน
ขาตั้งขึ้น
อืม
ปุ๊บขาตั้งมันจะ safe ถูกไหม
ค่ะ
เราบิดได้เลยแต่รุ่นนี้ไม่ได้แล้ว
แล้วก็ไปได้เลย มี
รุ่นนี้ไม่ได้แล้วเราบิดกุญแจปุ๊บเราขึ้นรถเราขาตั้งขึ้น
safety เพิ่มมาอีก ค่ะ อืม
บิดไม่ได้ เราจะต้องเปิด
อ๋อ
on off ตัวนี้ก่อน
ค่ะพี่อ้วน
พอเปิด on off ปุ๊บ ก็ยังเร่งไม่ได้นะ ก็ยัง safe อีก
ต้องดูที่จุดไหน
มันจะมีปุ่ม ready
อืม
ถ้าเรากด ready ตัวนี้ มันจะมีไฟโชว์สีเขียวไว้เขาทำไว้เพื่อ safety
อืม
safety เวลารถล้มหรืออะไรก็แล้วแต่เราจะไม่สามารถเร่งได้เลย เอาขาตั้งขึ้น
อ๋อ
ขาตั้งขึ้นก่อน
ค่ะ
เปิด on
ค่ะ
กดทีหนึ่งเห็นไหมขึ้นแล้ว
มีไฟ ready ขึ้นมาแล้ว
ถ้าอย่างเงี้ยนะ ก็คือเร่งได้เลย
อ๋อเร่งออกตัวได้เลย
ออกตัวได้เลยนี่ออกตัวได้เลย
ค่ะพี่อ้วน
แล้วก็สมมุติว่าเราอยากจะถอยหลัง
อ้าวมีเกียร์ถอยหลังด้วยเหรอคะ
มีเกียร์ถอยหลังด้วย มี traction แล้วก็มีเกียร์ถอยหลังดูนะ
ไหน
ปุ่มนี้ให้เรากดค้าง
อ๋อตรงจุดนั้น
ใช่ ปุ่มนี้นะ ให้เรากดค้าง
ค่ะ
มันจะตึ๊กมันจะขึ้นเห็นไหมขึ้น
อ๋อ มีเสียง
R ตรงนี้เห็นไหมดูโลโก้ R เห็นไหม
อ๋อมีตัวตรงนี้
โลโก้ R หน้าปัด ให้เราเร่งเบาๆเห็นไหมเนี่ย
ค่ะพี่อ้วน อ๋อเริ่มมีเกียร์ถอยหลังด้วย
รถมีเกียร์ถอยหลังเห็นไหมมัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าทำไมต้องใช้เกียร์ถอยหลัง บางทีเราถ้าเรา enduro สายเขานะ
ค่ะพี่อ้วน
เราไปติดลม
อ่า
เดินหน้าไม่ได้
อ๋อ
ถอยหลังก็จะลำบากถูกไหมเมื่อมันตกหลุมเราใช้เกียร์ถอยช่วย
อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นอ่ะมัน ทำให้เราขี่ในป่าได้ง่ายขึ้น
อืม
ทำให้เราขี่ในป่าได้ง่ายขึ้นแล้วระบบโช้คเนี่ย ระบบโช้คนี่เหมือนมอเตอร์ไซค์เลยแต่น้ำหนักเบากว่า
ค่ะ อืม
สามารถปรับ rebound ได้ ค่าความแข็งของสปริงได้ rebound ได้โช้คหน้าเป็นหัวกลับด้วย
ค่ะ อ่า
ข้างหน้าเป็น upside down ปรับเหมือนมอเตอร์ไซค์รถสูตรเลย แล้วเรามาดูใต้เบาะกัน
อืม ค่ะ
เรามาดูตรงนี้ สิ่งที่ก่อนหน้านี้ที่ชอบก็คือเมื่อก่อนเราใช้ไลบีใช่ไหม
ค่ะพี่อ้วน
ไปไหนจะไปไหนไกลๆก็ต้อง
อ่า
สะพายเป้
สไปเป้ใส่ที่ชาร์จแบต
เอา ที่ชาร์จแบตไปด้วย
อะแดปเตอร์ไปด้วย
แล้วก็เป้น้ำถูกไหม
โอเค
แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้ว รุ่นนี้เขาคิดมาให้แล้ว
ไหนพี่อ้วน
เราก็ลองเปิดเรากดก่อนจะเปิดนะตัวเนี้ย ถ้าเราเปิดปกติเรามันจะไม่ออกนะให้เราเอาตรงเนี้ย
ค่ะพี่อ้วน สอก
กดปุ่มตรงเนี้ย
กดตรงปุ่มนั้น
แล้วก็บิดมันจะบิดง่าย
อ่า
พอตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บเราดึงถอยหลังเลย
อ๋อ ค่ะ
แค่เนี้ย
โอ้โห
มันเป็นแง่งเห็นไหมมันเป็นแง่งเห็นไหม
โอเคค่ะ
มันเป็นแง่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเปิดอย่างนี้
ข้างในดูดีมากเลยค่ะพี่อ้วน
นี่ไง ที่บอกว่ามันดีก็คือ เนี่ยเขาทำไว้ เพื่อเก็บตัวนี้เลย
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเก็บบ้านก็ได้ อยากจะใส่ของก็ได้นะเนี่ย
อ่าค่ะพี่อ้วน
แต่ถ้าเราอยากจะใส่เอาไปด้วย
อืม
เพื่อนขี่ไกลอยากจะขี่200โล300โลเราพกไปด้วยเลย
ที่ชาร์จแบตในตัว
ที่ชาร์จสวยสวยนี่ เห็นไหมแล้วเวลาก็เราเก็บแล้วก็วางไปตามนี้เลย
เอาออกมาแล้วก็เสียบชาร์จได้เลย
นี่ ใช่
แค่หาที่ชาร์จแบตแค่นั้น
ใช่ ไปจอดแวะกินข้าวที่ไหน อยากเสียบก็เสียบได้เลย
อืมค่ะพี่อ้วน
นั้นก็มีตัวไปเสียบไฟบ้าน
นี่ก็มี เครื่องมือ
ตรงนี้ก็เป็นที่เก็บเครื่องมือ
อ๋อ
ลองดูตรงนี้นะ ตรงนี้ก็เหมือนถังน้ำมัน ตรงเนี้ย
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูว่าตรงเนี้ยมันบรรจุอะไรบ้าง
ค่ะพี่อ้วนเปิดยังไงคะเนี่ย
ตรงนี้จะมีสลักล็อกเลย
อืมโอ้ข้างในสวยมาก
สังเกตดูตรงนี้มีโช้คด้วยเห็นไหม
มีโช้คที่เปิดด้วย
และนี่คือปลั๊กกันน้ำนี่ปลั๊กกล่อง
ค่ะ
ECU รถแช่น้ำอ่ะ น้ำก็ไม่เข้า
ค่ะพี่อ้วน
ดีมากแล้วตรงนี้ก็จะมีขีดแบตบอก
โอ้ ค่ะพี่อ้วน
ตัวนี้ก็จะเป็น สามารถเอา สายชาร์จเนี่ยเสียบได้เลย
อ๋อชาร์จได้เลยโอเคค่ะ
มาเสียบตัวนี้ได้เลย
ค่ะพี่อ้วน
โดยที่บางทีเราชาร์จแบตอ่ะ เราไม่ต้องยกแบตไม่ต้องเอาตัวนี้ออกมาก็ได้นะ
อืม ค่ะ
สามารถต่อสายนี้เอาไปเสียบไฟบ้านได้เลย
อ๋อ
เราไม่ต้องยกออกมาเลยเราเอาไว้อย่างนี้
ค่ะพี่อ้วน ข้อมูลเบื้องต้นของเจ้า Surron Ultra B ก็มีประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ถ้าอยากได้ข้อมูลลึกๆนะคะ ติดต่อสอบถามนะคะกับพี่อ้วนนะคะ ดูตอนไทยแลนด์ได้เลยค่ะ พี่อ้วนคะอยากรู้ค่ะ ถ้ารถจากร้านพี่อ้วนเนี่ยค่ะ มันไม่ธรรมดาอยู่แล้วค่ะ ชุดแต่งมาเมื่อไหร่คะ
เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีแต่ง ชุดแต่งของเจ้า Ultra B เนี่ยหลายหลายสไตล์ด้วยกัน
อืมค่ะ
ให้ดูคลิปหน้า
อ่า
แล้วก็ดูว่ามันจะเป็นยังไงว่าแต่งออกสไตล์ไหน
ค่ะ
เพราะว่าสโลแกนที่ร้านเนี่ย ขี่เดิมๆยอมเดินดีกว่า
วันนี้นะคะกี้กับพี่อ้วนนะคะ คงต้องขอตัวไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ